นั่นคือซิงเกิลเพลงที่ผมชอบมากเลยเป็นซิงเกิลใหม่ของคุณใช่ไหมครับ คุณได้แรงบันดาลใจนี่มาจากการแต่งเพลงได้อย่างไรนะครับถึงแต่งเพลงดีขนาดนี้
ผมก็ได้แรงบันดาลใจนะตอนที่อยู่ขอนแก่นกำลังนั่งกินหม่ำอยู่กลางท้องนามีควายเดินมาก็ดีใจจังแต่ก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะดังในอนาคตนะนะ
คุณคริส บราวน์ครับผมขอถามคุณอย่างหนึ่งได้หรือเปล่าครับว่าคุณเคยกินโจ๊กหรือเปล่าครับ
อ่ะเคยเด้อ่ะ
โจ๊กอะไรเย็นที่สุด
ไม่รู้เหมือนกันนะนะโจ๊กในห้องแอร์ป่ะ
ผิดครับ
แล้วโจ๊กอะไรเย็นที่สุดอ่ะ
โจ๊กที่เย็นที่สุดก็คือโจ๊กโซคูยังไงเล่า
ไม่คิดว่าจะเล่นมุกนี้คือมุกไฟมากเลยนะคราวหลังอย่าเล่นมุกนี้ต่อแล้วก็แล้วกันนะอะ
คุณคริส บราวน์ครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูคุณต้องตื่นเต้นแน่นอนเลย
มีอะไรก็โชว์มาเลย
ผมจะทำให้แว่นมานะครับใส่แว่นตาแว่นมา เอาแว่นหายไปแล้ว แว่นตามาอีก แว่นตาหายไปอีกแล้ว เอาแว่นตามาอีก และแล้วแว่นตาก็หายไปอีก เอาแว่นตามาอีกครั้งหนึ่ง
ผมว่ามันไร้สาระมากเลยนะ
เอาละครับคุณคริส บราวน์ครับผมขอเข้าเรื่องเข้าราวเลยแล้วกันนะครับกับเรื่องของที่คุณเตียงหักกับริฮันน่าแล้วคุณไปสายสัมพันธ์สวาทกับคู่รักคนใหม่นั่นคือคารุเซ่ทานนางแบบสาวดาวรุ่งนะครับซึ่งคุณหันหลังให้กับริฮันน่าซึ่งก็เป็นข่าวที่ช็อกวงการมากผมอยากให้คุณอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหลือเกินว่าทำไมคุณถึงทิ้งริฮันน่าไป
ผมขอบอกผ่านรายการโอ้โหไลฟ์เลยนะว่าก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไปก็เลิกกันแล้วเรื่องเดิมไม่ต้องแคร์ไม่เคยคิดไม่เคยจะเหงาไม่เคยจะมาดูแลคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองของใหม่ก็ต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วใช่ไหม
อย่างไรก็ตามขอขอบคุณคริส บราวน์ด้วยนะครับ